สวัสดีครับผม WopLastnightv นะครับวันนี้เราจะมาเล่าประสบการณ์ที่โดนเรื่องลี้ลับโดนผีหลอกให้ฟังนะครับหลังจากที่ไม่ได้ลงมานานมากนะครับก็วันนี้เป็นวันที่ 23 ครับมีนาคม 2564 เวลา 02:21 น.โอ้กูมาอ่านอะไรเวลานี้วะเนี่ยโอเคเข้าเรื่องครับอันนี้เป็นเรื่องผีเจ้าที่ที่วนอยู่ที่นอนนะที่ผมเคยเจอมาครับอันนี้เคยเอาไปออกไปเล่าในออกในรายการรายการหนึ่งไปแล้วนะครับแต่จะมาลงอีกทีในช่องตัวเองนะครับเพราะว่ามันมีหลายเรื่องอยู่เหมือนกันเพิ่งนึกออกมาแล้วก็เดี๋ยวจะมาลงเรื่อยๆโอเคเข้าเรื่องกันหลายปีก่อนนะครับผมได้ไปต่างจังหวัดครับกับพ่อแม่แล้วก็น้องนะครับเป็นจังหวัดภาคเหนือจังหวัดหนึ่งนะครับเราไปถึงเนี่ยเราก็ไปหาที่พักกันเนี่ยซึ่งก็คือบ้านของลูกพี่ลูกน้องผมนั่นเองนะครับที่บ้านนี้ก็มีศาลพระภูมิอยู่นะครับแต่ว่าเขาจะเป็นศาลที่ตั้งอยู่แอบๆหน่อยซึ่งถ้าเกิดว่าไม่ได้สังเกตก็จะไม่เห็นครับซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่เห็นด้วยครับเพราะว่าเข้าไปแล้วก็ไม่ได้สังเกตเห็นกันก็เลยผ่านกันไปหลังจากที่เราเนี่ยก็ไปถึงที่พักกินข้าวอาบน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วก็เวลานั้นก็มืดพอดีครับก็เตรียมตัวที่จะนอนกันพ่อกับผมเนี่ยนอนอยู่ข้างล่างซึ่งผมเนี่ยนอนอยู่ที่ตรงพื้นนะครับใช้ผ้าปูพื้นเนี่ยรองเอาแล้วก็นอนตรงข้างล่างเอานอนตรงไอ้นี่เอาส่วนพ่อผมเนี่ยนอนตรงบนโซฟานะครับก็แค่หมอนใบเดียวก็จบแล้วแม่กับน้องของผมเนี่ยได้นอนชั้นด้านบนนะครับป้ากับลุงเนี่ยนอนอีกห้องหนึ่งชั้น2เหมือนกันตกดึกคืนนั้นเนี่ยผมเนี่ยนอนไม่หลับเพราะว่ามันไม่คุ้นชินกับสถานที่นะครับเพราะว่านานๆเราจะขึ้นมาเที่ยวที่นี่สักทีหนึ่งผมก็เลยเนี่ยเอาเพลงมาเสียบหูฟังเนี่ยครับเปิดเพลงคลอเพื่อให้หลับนะแต่พ่อนี่ก็พอหัวถึงหมอนก็เท่านั้นแหละครับนอนเลยหลับเลยนะครับร้อยจากนั้นเนี่ยเวลาก็ผ่านไปถึงดึกดื่นเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าเวลาเท่าไหร่เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยไม่ได้ดูเวลาพอตรงที่นอนเนี่ยไอ้ที่ผมนอนเนี่ยมีหน้าต่างอยู่ทางด้านซ้ายซึ่งมันจะอยู่ด้านหลังโซฟาที่พ่อนอนอยู่เป็นหน้าต่างไม้ที่เปิดพัดลมไว้อยู่นะครับเพราะว่ากลัวว่าข้างล่างเนี่ยปกติข้างล่างอ่ะป้าเขาจะปิดหมดเลยไงเพราะว่ามันไม่มีใครนอนข้างล่างทีนี้พอเรามาแล้วมันห้องนอนมันไม่พอก็เลยต้องมานอนข้างล่างเขาก็เลยต้องเปิดหน้าต่างไว้แล้วมันเป็นหน้าต่างไม้ด้วยนะแล้วเวลาถ้าเกิดว่าลมพัดอะไรที่ก็เอ็ดเอ็ดโอ้ยผมตื่นมานะเพราะได้ยินเสียงนะฮะเดินเดินซกๆอยู่แถวด้านหน้าไอ้ที่ลานจอดรถนะครับเดินซึก ซึก ซึก สักพักเท่านั้นแหละครับหมานี่หอนดังลั่นจนผมสะดุ้งอยู่เลยอะตรงที่ คือแบบมันดังมากเลยนะแต่ผมก็งงว่าทำไมพ่อไม่ได้ยินวะหมาเนี่ยมันหอนนะครับตั้งแต่ท้ายซอยเนี่ยไล่มาหน้าปากซอยคือไล่ตั้งแต่ที่ผมอยู่บ้านป้ากับลุงผมเนี่ยเขาจะอยู่เกือบๆท้ายซอยนะครับซึ่งอีกไม่กี่หลังเนี่ยก็จะเป็นสุดซอยแล้วครับหมามันก็หอนไล่ตั้งแต่ท้ายยันหน้าซอยแล้วก็ไล่ ไล่กลับมาอีกทีนึงก็คือหน้าปากซอยมาท้ายซอยเนี่ยโอ้โฮผมนี่แบบว่านอนแล้วแบบตัวแข็งทื่อเลยไม่กล้าขยับไปไหนเลยแล้วก็ข่มตาให้หลับนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้จบแค่นั้นเพราะว่ามันมีเสียงเดินมารอบๆพื้นที่ผมนอนนี่ครับแบบระยะประชิดแบบโอ้โฮยิ่งกว่า 4K อีกอะชัดมากเลย <chuckles> แบบว่าคือมันจะเป็นผ้าปูที่นอนแล้วก็เป็นพื้นเลยอะมันไม่มีอะไรกั้นอะใช่เข้าใจฟีลเข้าใจไอ้ที่ตรงนั่นแหละครับมันเป็นแบบว่าเรียวมากชัดแบบข้างๆหูอะเอาง่ายๆเสียงก้าวข้างๆหูเลยแบบโอ้โฮแบบโอ้คือแบบตอนผมนั้นนี่ผมนี่แบบว่าเหงื่อออกนี่ทั้งตัวเลยครับมือนี่แบบกำแน่นเลยครับเพลงจากที่ผมเปิดจากมือถือเนี่ยมันแทบไม่ได้ช่วยอะไรให้ผมกลัวน้อยลงเลยนะครับเสียงเพลงนี่แทบไม่เข้าหูอะไปฟังเสียงไอ้เดินรอบๆนั้นมากกว่าความรู้สึกตอนนั้นเนี่ยคือแบบปั่นป่วนไปหมดเลยตัวก็เกร็งไม่กล้าขยับไปไหนมือกับตัวเนี่ยเหงื่อออกมากแล้วก็แบบคิดในใจว่าเมื่อไหร่มันจะหยุดเมื่อไหร่มันจะจบเมื่อไหร่มันจะเช้าสักทีเนี่ยแล้วก็แต่มันก็ไม่จบนะครับมันก็เดินวนกันอยู่อย่างนั้นน่ะครับผมก็ไม่กล้าลืมตาขึ้นมาดูเพราะว่าเวลานั้นนี่มันไม่กล้าทำอะไรทั้งนั้นครับขยับนิดหนึ่งก็ยังไม่กล้าเลยจนแบบผมรู้สึกเหนื่อยอ่อนแล้วก็หลับไปนะครับหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้เช้ามาเนี่ยจึงเล่าให้ป้าให้ลุงให้พ่อแม่ฟังพ่อบอกพ่อไม่รู้เรื่องเลยพ่อหลับยาวส่วนแม่เนี่ยแม่บอกว่าโดนเหมือนกันนะครับแต่ว่าโดนดึงผ้าห่มทั้งคืนเลยนะครับทีนี้ก็เลยเนี่ยพอเล่าอะไรกันเสร็จก็เลยแบบอ้อโอเคป้าก็เลยให้ไปไหว้ขอขมาที่ศาลครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไม่โดนอีกเลยแล้วหลังจากนั้นเวลาที่ผมไปบ้านป้ากับลุงผมก็ไม่กล้าที่จะลืมไหว้ศาลอีกเลยนะครับก็เข้าไปก็ออกไหว้ก็เข้าไปก็ไหว้ออกก็ไหว้เรื่องก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาฟัง EP อื่นกันต่อนะครับผมในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมก็จะมีมาเรื่อยๆเพราะว่ามีอีกเป็นขโยงเลยนะครับผมตัดสินใจว่าจะเอาลงช่องแล้วเพราะว่าถ้านานๆไปเดี๋ยวเราจะลืมเองแล้วก็เอาลงช่องไว้สักหน่อยดีกว่าอย่างน้อยมันก็จะเป็นแบบให้เราได้บันทึกความทรงจำอะไรอย่างงี้ขอขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ